พี่ส้มค่ะเป็นไมเกรนนะคะ มานานเท่าไหร่แล้วคะ
เป็น10 ปีแล้วค่ะเป็นนานมากแล้วค่ะ
อืม ค่ะพี่ส้มค่ะมันปวดหนักขนาดไหน
ปวดจนแบบทีหัวแทบจะแตกเลยอะค่ะหน้าตาบวมไปหมดเลยค่ะ
ปวดจนบวมเลยเหรอคะ
ค่ะหน้าตากระตานี่บวมตาหูลายไปหมดเลยค่ะอ๋อเป็นบ่อยมากเลยค่ะจะเป็นข้างเดียวค่ะเหมือนอะไรมันทิ่มจี๊ดจี๊ดในหัวเนี่ยค่ะเวลาปวดหัวนี่จะนอนไม่ค่อยหลับอะค่ะนอนไม่ได้ค่ะมันปวดมากเลยอะค่ะ
ค่ะ อืม อืม
ส่วนมากมันจะปวดมากเลยปวดเหมือนหัวแทบแตกเลยอะค่ะบางทีทนจนบางคนบอกว่าพี่ส้มไปหาหมอดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
แต่พอไปหาหมอหมอก็ให้แต่พารามาอะไรอย่างเงี้ย
พี่ส้มทำยังไงถึงมาเจอตัว Balance Ucore นะคะ
มีพี่ที่ทำงานนี่เขาแนะนำค่ะพี่ให้ลองทานค่ะมันพอทานไปแล้วมันก็ดีขึ้นนะคะมันก็ไม่ค่อยจะปวดหัวค่ะคือพอกินไปสักพักหนึ่งมันก็ซาขึ้นนะคะประมาณสัก2-3
ทานก่อน
ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภายใน 2-3 ชั่วโมงเลย
ทาน ใช่ค่ะทานแล้วก็นอนพักนะคะ
วันนั้นพี่ส้มก็เลยเลือกทานตัว Balance Ucore เลย สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอหัวหินค่ะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะแล้ววันนี้นะคะชิวก็จะมาสัมภาษณ์ลูกค้าค่ะซึ่งโรคนี้นะคะเป็นโรคยอดฮิตของคนไทยเลยนะนั่นก็คือโรคไมเกรนค่ะเราจะสัมภาษณ์ลูกค้ากันค่ะว่าทานตัว Balance Ucore นะคะแล้วใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะคะถึงอาการดีขึ้นนะคะเพราะว่าโรคไมเกรนนะคะแต่ละคนนะคะอาการก็จะแตกต่างกันออกไปเดี๋ยวเราสัมภาษณ์ลูกค้าท่านนี้นะคะว่าอาการไมเกรนของลูกค้าท่านนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างแล้วส่งผลกระทบต่องานของเขาอย่างไรนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชื่อส้มสุกัญญานามฉ่ำค่ะทำอาชีพแม่บ้านอยู่ค่ะอะไรคะ
ค่ะพี่ส้มค่ะเป็นไมเกรนนะคะมานานเท่าไหร่แล้วคะ
เป็น10 ปีแล้วค่ะเป็นนานมากแล้วค่ะ
อืม ค่ะพี่ส้มค่ะมันปวดหนักขนาดไหนอะเต็ม 10
ปวด ปวดจนแบบทีหัวแทบจะแตกเลยอะค่ะหน้าตาบวมไปหมดเลยอะค่ะ
ปวดจนบวมเลยเหรอคะ
ค่ะหน้าตากระตานี่บวมตาหูลายไปหมดเลยค่ะ
โอ้คือ
เป็นหนัก
แล้วเราสามารถที่จะทำงานต่อได้ไหมคะพี่ส้ม
ก็ได้ทานยาตอนแรกก็ทานยาพาราไปก่อน
อือฮึ
มันก็ยังปวดอยู่
ค่ะ
อ่า
นะคะ
พอดีมีพี่อยู่คนหนึ่งเขาก็แนะนำยาให้ทานนะคะ
อ่าฮะ
ก็ส่วนมากก็จะทานยาของเขาอะค่ะ
เดี๋ยวเราย้อนกลับไปก่อนพี่ส้มคือพี่ส้มอ่ะตอนที่ปวดมีการไปหาคุณหมอ
ไปค่ะ
คุณหมอก็ให้ยา
ค่ะให้แต่ยาพาราคุณหมอบอกว่า1 ใน 1,000ที่จะเป็นแบบพวกไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึก็คือยังเป็นอัตราส่วนที่เยอะอยู่ดีเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแล้วพี่ส้มต้องทำงานเป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่ามันเกิดขึ้นระหว่างที่พี่ส้มทำงานเงี้ยพี่ส้มทำยังไงเนี่ย
ค่ะ ก็ทานยาบรรเทาเอาอะค่ะ
ก็คือยังไงเราก็ต้องฝืนทำงานให้มันจบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พักไม่ได้
ค่ะนอกจาก <laughs> หยุดลาไปหาหมอ
คืออันนั้นคือต้องหนักจริงๆ
ค่ะ
นะคะแล้วมันส่งผลกระทบต่อการทำงานของเรามากไหมคะเราเป็นบ่อยไหมคะพี่ส้มคะ
อ๋อเป็นบ่อยมากเลยค่ะ
เป็นบ่อยมากเลย
ค่ะเป็นบ่อย
และอาการบวมนี่มันก็บวมขึ้นมาบ่อยหรือว่าทุกครั้งเลยค่ะที่เวลาปวดมันจะบวมทุกครั้ง
ใช่ค่ะปวดเหมือนอะไรมันทิ่มจี๊ดจี๊ดในหัวเนี่ยค่ะ
นะคะ ค่ะ อย่างพี่ส้มเนี่ยจะเป็นข้างเดียวหรือว่าเป็นทั้งสองข้างเลยคะ
จะเป็นข้างเดียวค่ะเหมือนจะอะไรมันทิ่มไปอะนะคะ
อ่าฮะแล้วทุกครั้งเนี่ยที่เวลาชิวสัมภาษณ์นะคะทุกคนเขาจะเป็นลามไปถึงตอนนอนเลยพี่ส้มเป็นอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ส่วนมากจะพวกเวลาปวดหัวนี่จะนอนไม่ค่อยหลับอะค่ะนอนไม่ได้
ก็คือว่ายังไม่ทันจะนอนคือยังนอนไม่ได้
มัน ค่ะมันปวดมากเลยอะค่ะส่วนมากมันจะปวดมากเลยปวดบนหัวแทบแตกเลยอะค่ะ
คือสัมภาษณ์พี่ส้มเนี่ยจะมีแต่คำว่าปวดปวดปวดคือถ้าใครไม่เป็นเนี่ยไม่รู้หรอกเนาะพี่ส้มเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ จริงค่ะ บางทีทนจนบางคนบอกว่าพี่ส้มไปหาหมอดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปหาหมอหมอก็ให้แต่พารามาอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ ค่ะ
จนพี่คนเขาก็บอกว่าพี่ส้มมึงลองกินยาตัวนี้ดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะสภาพจิตใจตอนที่เรายังไม่เจอตัว Balance Ucore มันเป็นยังไงคะพี่ส้ม
มันบอกไม่ถูกอะค่ะคุณมันพูดไม่ถูกอะค่ะคือมันปวดมันไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะคือไปหาหมอก็ให้แต่ยาตัวเก่าอะค่ะ
ทำงานก็ต้องทำสภาพร่างกายมันก็ไม่ค่อยโอเค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะสภาพจิตใจมันก็ต้องไม่เต็มร้อยอยู่แล้วทีนี้พี่ส้มทำยังไงถึงมาเจอตัว Balance Ucore นะคะก็คือมีพี่แนะนำ
ใช่ค่ะมีพี่ที่ทำงานนี่เขาแนะนำค่ะ
เพราะว่าพี่คนนั้นเขาทานตัว Balance Ucore อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อนะคะแล้วพี่ส้มทานครั้งแรกก็คือสั่งซื้อหรือว่าเขาให้มาลองทานก่อน
พี่ให้ลองทานค่ะ
เป็นยังไงคะพี่ส้มคะ
มันพอทานไปแล้วมันก็ดีขึ้นนะคะมันก็ไม่ค่อยจะปวดหัวค่ะ
ภายในระยะเวลากี่วันคะ
คือพอกินไปสักพักหนึ่งมันก็ซาขึ้นนะคะประมาณสัก2-3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภายใน 2-3 ชั่วโมงเลย
ทาน ใช่ค่ะทานแล้วก็นอนพักถ้าเป็นหนักๆอ่ะคือผู้จัดการเขาจะให้นอนพักอะให้ทานยาแล้วก็นอนพักอะค่ะเพราะว่าเป็นคนที่หน้าตาบวมอะไรอย่างเงี้ยเป็นหนักอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ วันนั้นพี่ส้มก็เลยเลือกทานตัว Balance Ucore เลย
อ่า
ก็คือเรียกได้ว่าทานตัว Balance Ucore แทน
ค่ะ
ยาแก้ไมเกรน
ค่ะ
อย่างนั้นมากกว่านะคะก็คือเรียกได้ว่าตอนนี้อาการดีขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วตอนนี้ยังปวดบ่อยๆอยู่หรือเปล่า
ไม่ค่อยปวดแล้วค่ะ คือไม่ค่อยปวดแล้ว
อ๋อ ก็คือไม่มีอาการปวดถี่
ค่ะ
แล้วหน้าก็จะไม่ค่อยบวมแล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงมากขึ้น
ค่ะ อ่า
มีการบอกต่อเพื่อนๆอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ก็มีแต่ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยได้เป็นไมเกรนนะคะ
อ่าฮะนะคะ
เขาก็ปวดหัวธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่าเป็นเลยดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่ามันทรมานมาก
ค่ะ ค่ะ
สำหรับใครที่มีอาการไมเกรนนะคะแบบพี่ส้มนะคะพี่ส้มรู้ดีอยู่แล้วแหละว่ามันทรมานมากและเขากำลังหาทางออกอยู่หรือว่าคนที่เขารักพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยมีอาการไมเกรนแล้วเขาผ่านมาดูคลิปนี้เผื่อคลิปนี้จะเป็นทางออกอยากจะให้พี่ส้มช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ค่ะ คืออยากให้ทานตัวนี้นะคะยูรันโบคอเนี่ยค่ะคือทานแล้วมันก็ได้เห็นผลดีอะค่ะ
ค่ะเพราะว่าพี่ส้มพิสูจน์มาแล้วเนาะว่า
ใช่ค่ะ
จากที่เป็นไมเกรนนะจนหน้าบวมเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้นะคะก็อาการดีขึ้นแล้วก็ดูสดใสนะคะก็ขอบคุณพี่ส้มมากเลยนะคะที่ไว้ใจให้
ค่ะ ค่ะ
Balance Ucore ดูแลร่างกายนะคะชิวก็เลยเอาตัว
ค่ะ
Balance Ucore นะคะมามอบให้พี่ส้มนะคะดูแลสุขภาพร่างกายต่อไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เต็ม 10คะแนนพี่ส้มให้กี่คะแนนดีคะ
ให้10เลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะ มักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะ เหมือนที่พี่ส้มนะคะ เลือก Balance Ucore นะคะ ดูแลร่างกาย เพราะ Balance Ucore นะคะ มีอย.มีฮาลาลอิสลามทานได้ค่ะ แล้วก็มีส่วนผสมนะคะ จากสมุนไพรสูตรเข้มข้น 13 ชนิดนะคะ รับรองได้เลยนะคะ ว่าจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยค่ะ และเคสหน้านะคะ ชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ ได้ที่ Balance Brand นะคะ ทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางเลยค่ะ วันนี้นะคะ ชิวและพี่ส้มต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ